สบายดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แอดดี้นะครับ Sawasdee Thailand Travel แล้วก็ Sea Sun Sand Travel นะครับ วันนี้ตอนเช้าที่หลวงพระบางนะครับ ก็เวลาประมาณตีห้านะครับ นิดๆ เราก็จะมารอใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะครับของเอ่อชาวหลวงพระบางที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บริเวณที่เอ่อไกด์ของเราเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้าก็จะได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ริมกำแพงวัดนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของหลวงพระบางนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกคลิป ครับก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ใส่บาตรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหลายร้อยองค์มากที่เอ่อกำลังนะครับเดินบิณฑบาตนะครับ ก็นักท่องเที่ยวเองทั้งคนไทยแล้วก็เอ่อชาวลาวเองก็มาใส่บาตรตรงนี้ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ของชาวลาวนะครับที่เมืองหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ไปกันต่อนะครับ ไปกันครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาอยู่ร้านนางแร่นะครับ ตรงข้ามร้านประชานิยมเป็นร้านขายเครื่องเงินแล้วก็ขายผ้าถุงนะครับ ผมมีหลากหลายเลย นี่ครับมาแล้วสวยๆ เออ ตอนนี้เรามาเดินหลังจากที่เรา อิ่มอร่อยกันแล้วนะครับ ที่ร้านประชานิยมร้านกาแฟชื่อดังของหลวงพระบางนะครับ เราก็มาเดินเที่ยวที่ตลาดเช้าของหลวงพระบางนะครับ ก็จะมี ของขายเยอะแยะเลยนะครับ ว้าว
แอมเอาแอมไปเพิ่มไหม
สามหมื่นกีบ
จากนี้เราไปเลย เขามี เขามีห้างที่ประจำเลยบอกเลยว่าอยู่แถวนี้เลย ถามอยู่ รถค่ะ นี่แหละ นี่เลยว่ะ
อันนี้หนังควายนะครับ ห้าหมื่นกีบ แจ่วบองโอ้มีเยอะเลย
กินส้ม เขามีห้างประจำ
มีอันนี้ข้างเอ้ยมีตัวตัวข้าง
เยอะ
มันจะหอม
หอมเลยพี่
หอม โงก ปลาขอน้อย อึ่ง
ครบเลยใช่ไหม
ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่ ตื่นตาตื่นใจมากนะครับสำหรับตลาดเช้านะครับ เมื่อคืนเดินตลาดกลางคืนวันนี้ก็เดินตลาดเช้านะครับ
นี่
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นที่พระธาตุภูสีกันนะครับเป็นพระธาตุที่ ชาวหลวงพระบางแล้วก็ชาวลาวทุกคนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนี้ต้องเดินขึ้นไปนะครับประมาณสี่ร้อยขั้นนะครับ ก็ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวข้าพร้อมแล้วยังไง เดี๋ยวเราไปกันเลย นะครับ แม่แม่เขาไหวเราก็ต้องไหวไหวไหมครับแม่ เออ ใกล้ๆ <laughs> ขอบคุณนะครับ งั้น เดี๋ยวเราไว้แค่นี้กันก่อนนะครับผม ขอเก็บพลังที่เหลือขึ้นข้างบนก่อน โอเคสู้ๆ
เดี๋ยวก่อน
ที่เอ่อ
พี่พี่เป็นไทยเดียวก่อน
โอ้เดี๋ยว หายใจไป ขึ้นที่พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านด้านบนนะครับเป็นพระธาตุของเรานะครับ ช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาลงเรือล่องแม่น้ำโขงกันนะครับอันนี้ก็เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ เรื่องเรือทานอาหารมื้อกลางวันเนี่ยสุดยอดที่สุดของหลวงพระบางแล้วครับเป็นแบบแกรนด์แล้วก็ไฮไลท์มากๆเลยเรือเนี่ยนอกจากมีอาหารอร่อยๆแล้วนะครับ นะบรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีนะครับแถมยังมีคาราโอเกะให้ด้วยนะครับท่านใดที่ชอบร้องคาราโอเกะสบายดื่มเบียร์ลาวร้องคาราโอเกะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าคาราโอเกะแล้วไงแล้วมีอาหารอะไรบ้างตามมาเลยครับ
อย่าลืมเด้อ
ทานอาหารกัน
มือหน้า
เมนูอาหารก็
มายามน้องแด
หลากหลายเลย
ง สงกรานต์ปีนี้
นี่เลย
คนดีจะไป
ครับจะบอกว่านอกจากล่องเรือบรรยากาศดีๆนะครับอาหารอร่อยๆแล้วมีคาราโอเกะให้ร้องด้วยนะครับอ่าสุดยอดเลยนะพี่พงษ์นะ
เลย
ครับ
พริกหมูหนูของเรา
เออ
รับประกันเลย
ไม่ใช่เลยฮะเมื่อเช้าลองแล้ว บอกว่า คือแบบขึ้นเลยปื๊ดและลงยากมากแค่เม็ดเดียวนะฮะแต่ว่ายังไงถ้าลูกค้ามาแล้วผมก็อยากให้ลองชิมคนละเม็ดนะครับ
เล็กพริกขี้หนู
ถ้าถ้าไม่ชิมแสดงว่ามาไม่ถึง เออ
เขาบอกว่าเล็กพริกขี้หนูไง
นี่ฮะถ้าบอกว่าใครไม่กินพริกขี้หนูหลวงพระบางนี่ถือว่ามาไม่ถึงหลวงพระบางก็เดี๋ยวลองดูครับ แต่ผมพอละครั้งเดียว ก็ ยังไงก็หวังว่าเราจะได้พบกันสำหรับ คลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ครับ ขออนุญาตนะครับทุกๆท่านนะครับ เพิ่มเติมจากน้ำตกตาดกวางสีนะครับ นี่คือด้านหลังของเราที่ จริงๆผมไม่คิดว่าในวันนี้เราจะเจอพูดพูดแล้วแบบขนลุกมาก คือแบบอลังการแล้วก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ละอองละอองของน้ำตกก็สาดกระเซ็นมาถึงเราแบบนี้นะฮะ
พอแล้ว
ถ่ายด้านบนนะคะ คือคือเราไม่คิดว่าจะมีแบบนี้นะครับท่าน
สวยมากครับ สวยมาก
เออ
อาจจะสิ่งเราแลรู้ไหม
คือแบบ อลังการมาก
ขึ้นไปข้างบนได้เป็นบรรยากาศนะ
คือแบบ พูดไม่ถูกประทับใจมากสำหรับน้ำตกตาดกวางสีที่ที่สปปลาวที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้นะครับ ด้านหลังของผมนี่คือแบบจุดไฮไลท์ก็จุดพีค
ต้องมาต้องมาต้องมา
อ่ะ พีคที่สุดของน้ำตกตาดกวางสีเลยนะ
ของหลวงพระบาง
อ๋อดอกลำโพง ดอกลำโพงดอกลำโพง นี่ครับหาหายากมากดอกลำโพง เราจะเจอที่เชียงรายนะครับ แต่ที่นี่แบบ แล้วดอกเขาใหญ่จริงฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ดอกลำโพง
ต้นก็หมู
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปให้กับคณะทัวร์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ น้ำตกตาดกวางสีหลวงพระบาง